สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแพทในช่วงบ่ายของมือวันที่ 11 เดือนพฤษภาคมค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องคะมื้อนี้นะคะแอดผ้า พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์แล้วมีเลขขันน้ำมนต์มาฝากนะคะพี่น้องคะเอาแนวทางมื้อนี้ของพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะพระอาจารย์
เจริญพรนี่แหละและตีตัวประเทศ เมื่อคืนก็นั่งสมาธิประมาณ30กว่านาที
ค่ะ
แล้วก็ได้ทำน้ำมนต์ ก็คล้ายคลึงกันอีกแล้ว
อืมค่ะ
ไม่แน่นะหลวงตาก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว55
ค่ะ
เอาเลขน้ำมนต์เลยไม่ต้องเสียเวลา
ค่ะ
เราคอย FC ติดตามชม ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อว่าถูกรางวัลที่หนึ่งหลวงตาซื้อแล้ว4 ใบ
โอ้ค่ะ
หลวงตาถูกเมื่อกี้ก็ได้ 3,000 กว่าบาทก็ ทั้งตัวทั้งเก่ง ซื้อแล้ว55 155ไม่ใช่
ค่ะ
อันน้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์มันได้ สามตัวเด้อลูก
ค่ะ
สามตัวก่อน701
701ค่ะ
แล้วก็ อันนี้เฉพาะสามตัวนะ
ค่ะ
แล้วก็729
729ค่ะ
เป็นนั่นแหละ
อืม
ทีนี้สองตัว
ค่ะ
สองตัวได้55
55ค่ะ
26
26ค่ะ
แล้วก็15ลูก
15ค่ะ
แล้วก็สองตัวก็ตัดเด้อน้ำมนต์01เอา
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัด
ค่ะ
ก็แค่นั้นเลยก็ ตัดสองตัวด้วย มันมี 76ด้วยนะลูก
76ค่ะ
76 6มันมีสองตัวนะลูก
ค่ะ
มีสองตัว จนที่ได้มันมีมาก่อนนะ
ค่ะ
701
ค่ะ
แล้วก็เราก็729เนี่ย
ค่ะ
หลวงตาจับให้นะ
ค่ะ
แค่นั้นแหละเลขน้ำมนต์
ค่ะ
เราสองตัวทั้งสองตัวคล้ายคลึงกันมาก มีคล้ายคลึงกันมี26
ค่ะ
55
ค่ะ
แล้วก็15เนาะ
ค่ะ
คล้ายคลึงกันที่ให้ไปแล้ว
ค่ะ
รับประกันถูกแน่นอน
ค่ะ
หลวงตาฝันว่า ไปดูช่าง เขาได้สละ อุโบสถนะ
ค่ะ
เขาตีนเขา ขี่บนเรือ
ค่ะ
แล้วก็แกะสละ รูปพระพุทธเจ้าเป็นชั้นๆเลย
อืม
เป็นชั้นสวยงามมาก
ค่ะ
หลวงตาก็ แล้วก็ ว่า เขาให้ไปดูพระ ก็ พระตั้งตรงปุ๋ยหนึ่งนะ
อืมค่ะ
เป็นแบบรูปหินสี่เหลี่ยมเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ หลวงตาก็หยิบดูอันหนึ่งแล้วหลวงตาวางคืนนะ
ค่ะ
หลวงตาวางคืน แล้วก็เห็นโยมนั่งซื้อหมวก หมวกมันมีสามอันนะ
ค่ะ
หมวกมีสามอัน ซื้อหมวกใส่เนี่ย
ค่ะ
ใส่ก็ศูนย์หรอวะ กัน03ในตัวหนึ่งแม่ลูก
กัน03ค่ะ
เพื่อมัน พลาดนะ
ค่ะ
อย่างนี้ไก่สามตัวอีกตัวหนึ่ง703
703ค่ะ
แล้วก็03
ค่ะ
แต่ละยินและเยื่อมันมีคุณภาพเนี่ยมันคล้ายๆกันนะลูก
ค่ะ
FC พิจารณาดูเด้อ แต่ก็ชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็อย่าซื้อ <laughs> เราไม่ได้บังคับกัน แต่หลวงตาซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว4 ใบ
55เหรอคะ
55แล้วก็26แล้วก็อะไรเดี๋ยวดูก่อน
ค่ะ ค่ะ
26เนี่ยหลวงตาซื้อหมดไป500เอา400 26แล้วก็อะไรเนาะ15ลูก
ค่ะ
ตั้งเลขข้างหลังนะ
ค่ะ
มี55 15แล้วก็26
ค่ะ
สามตัว715
ค่ะ
อีกสองตัวก็สามตัวอีกตัวหนึ่ง126
ค่ะ
แล้วก็155แค่นั้นเลย
อืม
เลขข้างหน้าเลขข้างหน้านาลอตเตอรี่มี714
ค่ะ
แล้วก็ใบที่2 350เลขหน้านะ
ค่ะ
แล้วก็ เลข155นี่อยู่ท้ายนะเลขหน้าลอตเตอรี่155นี่อยู่ท้ายนะ
อืมค่ะ
เสียข้างหน้าลงตาเลขข้างหน้าลอตเตอรี่590ลูก
ค่ะ
สองใบ155สองใบ
ค่ะ
เลขท้ายนะ แต่เลขหน้า590
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็350เลขหน้านะตัวเลขหน้า
ค่ะ
แล้วก็714
ค่ะ
ไม่แน่นะอาจจะถูกรางวัลที่หนึ่งนะ
ค่ะพระอาจารย์
มันได้55นี่วุ้นติ้วเลยลูก
อืม
เมื่อคืนนะ55นะ
ค่ะ
หลวงตาก็มักได้ว่าจะซื้อ หวยตัวมึงก็ไม่อันหรอก
ค่ะ
จะมี กัน50 บาทลองดู
ค่ะพระอาจารย์
เสี่ยงดูนะเสี่ยงโชค อันที่จริงหลวงตาไม่อยากจะซื้อหรอกหวยซื้อลอตเตอรี่นะ
ค่ะ
แต่หลวงตาก็ซื้อสูงเรื่อยเลยตัว20 บาทหลวงตาไม่ซื้อเยอะนะ
ค่ะ
เด็กคนหลวงตาโตทีละ300 500
อืม
สามตัวสองตัวแต่ก่อนนะ
ค่ะ
หวยเนี่ย หลวงตามีเงิน ในกระเป๋า เกือบ200,000เลย
โอ้
ติดในกระเป๋านะ
ค่ะ
ถูกทั้งบนทั้งล่าง เกือบ200,000
ค่ะ
ประมาณปี 4-5 ปีมาแล้ว
ค่ะ
งั้นหลวงตาก็ ทำบุญให้แม่ก็หมด200,000 กว่า
ค่ะ
เลย ตังเลยหมดกระเป๋า เลยหลวงตาก็ไม่ ยิ่งหลวงตาก็
เท่านี้นั่นค่ะขณะที่ถามอยู่เลขเท่านี้ตัวใดคะ
อะไรตัวนี้โยมถามบ่เนาะ
คะ
เลขตัวนี้โยมก็ถามบ่
อันเพิ่นบ่ได้ถามเลยมีแต่เบิ่งด้วยนี่แหละค่ะถามค่ะ
อยากจะเห็นเลขตัวนี้เนาะ
ค่ะ
เลขตัวนี้ก็ให้ นั่นเด้อ
ค่ะ
ก็ให้ ขอให้รักห้า
ค่ะ
ก็ให้วิ่งห้าเด้อ
วิ่งห้าบนล่างติคะ
วิ่งห้าบนล่างเลย
ค่ะ
วิ่งห้า วิ่งห้ากับ
ค่ะ
วิ่ง ห้า
วิ่งห้าอย่างเดียวเนาะค่ะ
วิ่งห้าวิ่งห้ากับ วิ่งห้ากับเจ็ด
วิ่งห้ากับเจ็ดค่ะ
จับคู่ซื้อเอาเลย
ค่ะ
แม่นด้วยตัวนี้ แล้วหลวงตาจะจับเลขตัวนี้ให้
ค่ะ ได้ค่ะพระอาจารย์
วันนี้มันบอก76
76ค่ะ
ดูกับเลขคำนวณหลวงตาพอดีเลย
ค่ะ
76
ค่ะ
แล้วก็ ห้านี่ก็ 5 5
55เอาดิคะ
5 5 2 5ลูก
25 76กับ25สวัสดีคะ
แล้วก็17
ค่ะ 17ค่ะ
แค่นั้นเลยลูก
ค่ะ
ตัวสองตัวนะ
ค่ะ
สองตัวสามตัวมีหรือเปล่าเมื่อกี้นะ ตัวนี้
เท่านี้บ่มีสามตัวค่ะ
นี่
ค่ะ
เดี๋ยวหลวงตาจับให้ หลวงตาจับให้276เอาเลยตัวนี้
276ค่ะ
โอ้ ตัวนี้276กับ576เอา
576ค่ะ
มันเคย ถูกสามตัวนี่
ค่ะ
นี่โอ้576นี่
ค่ะ
ถูกโต๊ะของมันนี่มันดี
ค่ะ
โต๊ะทั้งบนทั้งล่างนี่
ค่ะ
แค่นั้นเลยลูก ไม่มีอะไรหรอกแค่นี้แหละโลก
ค่ะ จ้าพระอาจารย์คะ
ขอให้รวยโชคดีทุกคนแต่ FC ทุกคนที่ดู ที่ชมคลิปกีฬา เบิ่งแล้วรวย456ก็ กดไลค์กดแชร์กด ไลค์กด กระดิ่ง เตือนเพื่อติดตาม พระอาจารย์กุมาร สายเขมรสายบุรีรัมย์
ค่ะ
สายประโคนชัย อาจารย์อยู่ประโคนชัยนี่ก็ถามอาจารย์อยู่ไหน อยู่ประโคนชัย
อืมค่ะ
ดังเรื่องประโคนชัยเป็นพระ อาจารย์ก็ให้เป็นวิทยาทาน เด้อ
ค่ะ
วิทยาทานนี่คืออยากให้ปลด ทุกข์ปลดหนี้ ไม่มีเงินก็ทุกข์ได้มีเงินก็ทุกข์ได้
แม่นค่ะพระอาจารย์
ไม่มียิ่งทุกข์ใหญ่ได้จะกินได้จะใช้
ใช่ค่ะ
ได้ใช้สอยสเประ ลูกเต้า หลายอย่าง อยากจะให้ปลดทุกข์ ไม่หวังอะไรตอบแทนหรอก
ค่ะ
ให้แต่สาธุอนุโมทนา แม้แต่สลึงเดียวก็ไม่ได้
ค่ะค่ะพระอาจารย์คะ
ไม่อยากจะเว้าไม่อยากจะเว้า
<laughs> ค่ะ
บอกไปมันเห็นไปนะ
ค่ะขอบคุณค่ะพระอาจารย์
เมียนตราเมียนตราโชคดีแข็งแรงต่อไปรวยรวยรวย
ค่ะ จ้า ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่อยค่อยโฮเลยโชคดีลูก
ค่ะกราบนมัสการค่ะค่ะ
ไปแล้วลูกจันไปแล้ว
ค่ะสาธุค่ะกราบนมัสการค่ะสาธุค่ะขอบคุณค่ะ
รอชมวันที่19อีกเด้อ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพี่น้องคะมื้อนี้พระอาจารย์แล้วมีเลขขันน้ำมนต์มาฝาก นะคะพี่น้องคะขันน้ำมนต์นะคะ701 729 703นะคะ55 26 15 01กับ76ตัวกันนี่คือ03นะคะพี่น้องคะแล้วก็แนวทางเลขวิ่งของน้องกุมารทองโทนี่นะคะเล่าให้วิ่งบนล่างหากับ7นะคะวิ่งบนล่างหากับ7พระอาจารย์แล้วก็เลยมาจับคู่ให้นะคะพี่น้องคะ5 7 6 7 6 2 5 1 7กับ2 7 6นะคะพี่น้องคะเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะพี่น้องแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรนะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะจังไรก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังนะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทาง จากพระอาจารย์กุมารทองสายเขมรค่ะพี่น้องคะสำหรับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดค่ะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสาร แนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแอดก็สิได้ขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนค่ะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ